ถ้าพูดถึงบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเทคโนโลยีตอนนี้ ถ้าคุณไม่รู้จักพี่แซมหรือแซม ออลต์แมน คุณคือคนตกยุคแบบสุดๆ ครับ ชายคนนี้คือผู้อยู่เบื้องหลัง ChatGPT ที่พวกเราใช้ปั่นงานกันอยู่นี่แหละ แต่บอกเลยว่าชีวิตพี่แกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันคือเส้นทางของตัวตึงที่เต็มไปด้วยการหักเหลี่ยมเฉือนคม และดราม่าระดับฮอลลีวูด ย้อนกลับไปพี่แซมแกฉายแววอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็ก ได้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกตอน 8 ขวบ และแกะโค้ดจนปรุโปร่ง พอโตขึ้นมาหน่อยก็เข้าสแตนฟอร์ดตามสูตรเด็กเทพซิลิคอนวัลเลย์แต่เรียนไปได้แป๊บเดียวก็drop เรียนครับ ใช่ครับ สูตรสำเร็จเศรษฐีเทคต้องเรียนไม่จบ แกออกมาทำแอปชื่อ Loop เป็นโซเชียลระบุพิกัด ถึงแม้แอปจะไม่ปังระเบิดเถิดเทิง แต่แกขายบริษัทไปได้ตั้ง 43 ล้านเหรียญ รวยตั้งแต่หนุ่มๆเลยครับ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ คือตอนที่แกเข้าไปเป็นประธานของ Y Combinator ซึ่งเป็นเหมือนโรงเรียนอนุบาลสตาร์ทอัพที่ดังที่สุดในโลก แกปั้นบริษัทอย่าง Airbnb Dropbox Reddit จนกลายเป็นยูนิคอร์นเพียบ คือตาแกคมมาก มองขาดว่าธุรกิจไหนจะรุ่งหรือจะร่วง จนใครๆก็เรียกแกว่า Mastermind หรือจอมวางแผนตัวพ่อ จนกระทั่งปี 2015 แกจับมือกับตัวตึงอีกคนอย่างอีลอน มัสก์ก่อตั้ง OpenAI ขึ้นมา ตอนแรกตั้งใจจะเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อพัฒนา AI ให้ปลอดภัยและช่วยมนุษยชาติ แต่ไปไปมาๆความเห็นไม่ตรงกัน อีลอนอยากจะเร่ง speed แต่แซมมองเรื่องการบริหาร สุดท้ายอีลอนถอนตัวออกไป และงอนกันยาวมาจนถึงทุกวันนี้ แซมเลยตัดสินใจเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเพื่อดึงเงินลงทุนจาก Microsoft มาสานฝัน จนคลอด ChatGPT ออกมาเขย่าโลกนี่แหละครับ แต่เรื่องที่พีคที่สุดในชีวิตแกไม่ใช่ตอนสร้าง AI นะครับ แต่เป็นเหตุการณ์เมื่อพฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา จู่ๆบอร์ดบริหารของบริษัทตัวเองประกาศไล่แซม ออตแมนออก ฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ ข้อหาคือสื่อสารไม่ตรงไปตรงมา ทำเอาวงการเทคช็อกตาตั้ง แต่คุณเชื่อไหมครับพี่แซม แกใช้เวลาแค่สุดสัปดาห์เดียวในการเดินเกมพนักงานในบริษัทเกือบทั้งหมด ขู่จะลาออกตามแกไป Microsoft ก็หนุนหลังเต็มที่ สุดท้ายบอร์ดชุดเดิมที่ไล่แกออก โดนเด้งยกชุด และพี่แซมก็เดินกลับเข้ามานั่งเก้าอี้ CEO แบบเท่ๆ เหมือนพระเอกหนังเดินฝ่าระเบิด ชีวิตของแซม ออลต์แมนสอนให้เรารู้ว่าการเขียนโค้ดเก่งอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องมีskill การเมืองและการบริหารคนระดับเทพด้วย ถึงจะคุมเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกได้ นี่แหละครับ ชายผู้กุมชะตากรรม AI ของพวกเราทุกคน